สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับกับของเล่นราคา10 บาทใน EP ที่ 4 ครับมาลองดูกันว่ามันจะเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับลุย
555INFINITY
ก่อนอื่นเลยใครที่ยังไม่ได้ดู 3 EP ก่อนหน้านี้ หรือว่าเป็นของ 10 บาทในหมวดหมู่อื่นๆนะครับกดที่คำว่าการ์ดหรือตัว i หรือลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับบอกเลยว่าแต่ละอย่างนี้สุดยอดมากครับแล้วแค่ 10 บาทเท่านั้นครับวิดีโอนี้ก็เช่นกันครับทุกชิ้นที่อยู่บนโต๊ะตรงเนี้ยชิ้นละ10 บาท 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 10 บาทหมดเลยครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูครับว่าไอ้แค่ 10 บาทเนี่ยมันเล่นได้ไหมแล้วเล่นเป็นยังไงสนุกไหมนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับ ชิ้นแรกสุดนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเพื่อนๆเห็นนี่ต้องอึ้งแน่นอนครับแบบดูเลยนะครับนี่ครับว้าว spinner ครับเนี่ยไอ้ที่เป็นกล่องแบบเนี้ยจำได้ไหมครับสมัยก่อนที่ออกใหม่ๆนะกล่องละ100เอาที่กล่องละ100ครับแล้วแบบเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองจริงๆหาซื้อกันให้ควักเลยครับแล้วดูนี่สิครับเหลือ10 บาทไอ้เนี่ยมันอาจจะเป็นของแบบ10 บาทอยู่แล้วเพราะมันเคยเห็นเยอะแยะอยู่นะครับแต่อันที่เป็นกล่องแบบเนี้ยยังไงก็100ครับผมจำได้ว่าเป็น100ครับมันยังเล่นได้อยู่ไหมเนี่ย10 บาทเนี่ยมันอาจจะเป็นของก๊อปก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจจะไม่หมุนอย่างงี้นะลองดูครับ เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โหแต่เท่าที่ดูแล้วก็ โอ้มันมีปัญหาเลย โอ้ของจริงครับแล้ว10 บาทอะดูดิ โอ้แต่ก็นี่เห็นไหมหมุนไม่ค่อยได้นานแป๊บเดียวแล้วถ้าจะหยุดแล้วถ้า spinner ของแพงๆดีๆจริงๆนะหมุนได้แบบ 2-3 นาทีบางตัวหมุนได้เป็น5 นาทีเลยนะครับอันนี้มันอาจจะไม่ได้หมุนขนาดนั้นแต่ก็เล่นได้มันก็เหมือน spinner ธรรมดาทั่วไปครับเห็นไหมโอ้ อุ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ10 บาทอ่ะมาไปแล้วไหนดูตัวนี้มันดูเป็นของที่เกรดลดลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าผมว่าสีสันมันสวยงามมากรูปร่างสีสันสวยงามมากเลย2ชั้นด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้เป็น spinner 2ชั้นเฮ้ยโหอย่างเฟี้ยวอ่ะนี่นะหมุนชั้นบนก่อนแล้วหมุนชั้นล่างเอาสับกันคนละทางก่อนนี่หมุนนู้นนี่หมุนนี้ อย่างเท่ครับ ดีตัวนี้วางพื้นไหม โอ้แต่นี้ชั้นบนหยุดเร็วหน่อยนะครับอ๋อมันมีแค่2ลูกเองตรงนี้ใช่ไหมอันนี้มี2ลูกครับลูกเหล็กตรงนี้ลูกเหล็กเยอะหน่อยมันจะถ่วงเยอะหน่อยนะครับ โอ้ เท่เท่เท่เฮ้ย ทำเล่นไปเนี่ยมันจะตัวสีเขียวเนี่ยคุณภาพก็ถือว่าระดับมาตรฐานนั่นแหละนะใช้ได้ดีหมุนได้นานอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนู้นหมุนแล้วยังหยุดแล้วเห็นไหม นี่ยังหมุนอยู่เลยโอ้ ผ่าน10 บาทครับตรงนี้ผมโคตรเข้าใจกลไกของตลาดแล้วก็แบบสงสารร้านค้าด้วยนะที่แบบว่าตุนไว้เยอะอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยนะครับ spinner เมื่อก่อนแบบต้นทุนอาจจะแบบอันละ50 60แล้วขาย100ใช่ไหมแต่ตอนนี้ครับเรามันเหลือ10 บาทนะยังขายไม่ออกเลยใช่ไหมคนเลิกเล่นกันหมดแล้วนะครับ ทั้งที่มันเป็นของที่สนุกมากนะเหมือนถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆน่าจะรู้นะครับผมชอบมาก spinner ผมมีสะสมอยู่หลายสิบอันเลยนะครับ spinner เนี่ยยอดจริงๆเลยนี่ นะแต่อย่างว่ามันก็เป็นของเล่นที่แบบก็เล่นเฉยๆอ่ะมันไม่ได้มีฝึกสมองอะไรแค่แบบว่าหมุนเล่นๆคลายเครียดหมุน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 อยู่แค่เนี้ยคนเล่นไปนานๆแป๊บนึงมันก็เบื่อไง แต่ไม่ใช่สำหรับผมครับผมยังชอบเลยเนี่ยนี่ยิ่งเจอ10 บาทนี่ยิ่งแจ๋วเลยเนี่ยเสียดายนะเขามีแค่สีเดียวมันงั้นจะซื้อให้ครบทุกสีเลยนะครับ นี่นะครับ10 บาทก็เล่น spinner ได้ครับนี่ไอ้ เดี๋ยวลองดูดิ skill เดิมมันอยู่ไหม เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยไม่อยู่แล้วไม่ได้เล่นนานเอาไหมปึ๊บ ฮึบเอ้ย เฮ้ยไม่ได้ต้องเอาให้ได้อึ๊บ รับเฮ้ยชุบ เฮ้ยพอไม่ได้นานๆแล้วมันลืมจริงๆนะครับลืมจังหวะมันนะเอาไหม <laughs> เอาไหมเฮ้ย ฮึบอ้าวมันจะทำไมล่ะ ฮึบอึ๊บ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ <laughs> ชิ้นที่สองครับต้องบอกว่ามันเป็นของสุดคลาสสิกเลยก็ว่าได้ครับนี่ ลูกข่างครับ <laughs> เป็นลูกข่างแบบโบราณด้วยนะ นี่ เนี่ยตอนผมเด็กๆเลยครับผมเจอแบบนี้ผมเล่นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยครับนะนี่จะเป็นเหล็กแล้วก็เป็นพลาสติกกลมๆหนักๆอย่างนี้แล้วก็ให้เชือกมาแค่นี้เลยครับโอ้โห เฮ้ยนี่ไม่ได้เล่นนานมากเลยเล่นได้อยู่ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูกันดีกว่านะครับลูกข่างไม่มีอะไรมากเอาเชือกมือหมุนรอบแล้วดึงครับมันก็จะหมุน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 อย่างนี้ซึ่งเจ้าลูกข่างแบบนี้นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าเอาจริงแล้วตัวผมเองอ่ะก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับเอาจริงนะเล่นแบบ10 ครั้งอ่ะอาจจะติดแค่ครั้งเดียวด้วยทำครับคือยากมากนะครับทำไม่เป็นผมไม่เป็นเองนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นผมทำไม่เป็นเองแต่ไม่ใช่อะไรแค่พอรู้วิธีจับเฉยๆนะครับเดี๋ยวลองดูกันที่เชือกเขาไม่ทำห่วงมาให้นะครับเราทำห่วงเอาไว้สอดนิ้วก่อนก็ดีนะครับนี่นะครับจับเป็นห่วงอย่างนี้สอดเข้ามาข้างใต้แล้วก็สอดเข้าห่วงตัวเองไปฟึบ ปึ๊บอย่างนี้มันจะได้แบบปรับขนาดได้นะครับแล้วปรับให้แบบได้ใส่นิ้วได้อย่างนี้ปึ๊บโอเคถ้าใส่นิ้วไว้ก่อนนะครับอย่างนี้จากนั้นอีกข้างหนึ่งนี่ <laughs> สอนทำแต่ว่าเล่นไม่เป็นครับอยู่ใกล้ๆนะครับนี่เราจับพาดไว้ตรงนี้ครับครับแล้วก็ม้วนกับที่ฐานไป ม้วนที่ฐานเอาแน่นๆก่อนตรงฐานนะครับแล้วก็ม้วนขึ้นมาม้วนขึ้นมา นี่ ม้วนขึ้นมาให้เชือกมันสวยงามนะครับ ม้วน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  นี่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ครับวิธีจับครับเขาต้องนี้ครับเอาปักนิ้วโป้งเราครับให้มันเจ็บครับ <laughs> ไม่ใช่ครับปักแบบนี้แล้วก็เวลาโยนครับโยนลงไปอย่างนี้นะครับซึ่งผมดูรู้วิธีครับเห็นคนเขาทำดูวิดีโอเขาทำแต่ว่าเขาทำเองทำไม่ได้นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไงนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องออกไปลองเล่นข้างนอกดูครับตรงนี้มันแคบเกินนะครับไม่น่าจะได้นะเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนก็ได้เผื่อมันฟุกได้บนโต๊ะนี้นะดูนะครับ <laughs> มันแคบไปมันแคบไปเดี๋ยวลงไปเล่นข้างล่างกันดีกว่าครับกว้างๆนะมาดูเลยดีกว่านะครับ
เล่นไปแล้วเหรอ
ไม่รู้เหรอตอนเขาเกิดจากท้องแม่นะเขาคาบลูกข่างออกมาด้วย
บ้าเลยเหรอ
เอาไม่ขัดดอก อ่ะลองดูกันนะครับ1 2 3เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
เป็นไงล่ะ
จับไม่ทันเลย
ไหนละ
เดี๋ยวรู้สึกว่าเมื่อกี้ปักนิ้วปะ โดนนิ้วปะ
ไม่ คือเบบีเป็นคนถ่ายกล้องอ่อนไงมันเป็นความเร็วแบบ The Flash มองไม่ทันเลยดิใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยไปเอาสโลว์ด้วยนะตอนตัด
อุ้ยร้อนร้อนร้อน มองไม่ทันเห็นไหมโอ้โห ลืมไปว่าให้คนธรรมดามาถ่ายเทพเจ้าเล่นลูกข่างโธ่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคราวนี้จะเอาให้ช้าลงนะครับ
อ่ะรู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะทิ่ม นิ้วโป้ง
ก็แถไปเรื่อยนะเฮ้ยมันยากจริงๆนะเราไม่เคยเล่นได้จริงๆนะลูกข่างเนี่ยมันทำไมสักที1 2 3อ้าว
อ่ะ มันต้องตั้งไม่ใช่เหรอ
ก็มันไม่ตั้งอ่ะมันไม่ตั้งไงมันไม่ตั้งไง ถ้าเล่นเป็นมันจะมางงอยู่อย่างนี้ไหมล่ะเล่นไม่เป็นไง
มันอันตรายนะคะคำเตือนขึ้นคำเตือนด้วยอันตราย
ว่า อันตรายเพราะที่ตรงปลายมันแหลมนะ อาจจะมีโอกาสพลาดจิ้มเข้าไปได้อย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ
มันของโบราณมากเลยนะ
ใช่แต่เหมือนอย่างเงี้ยมันเล็กแล้วมันเล่นยากนะถ้าเป็นบางทีที่เขาทำเองทำไม้ใหญ่ๆเออพวกนั้นอาจจะเล่นง่ายเขาว่ากันนะมาลองดูอีกแนวนึงเฮ้ยชุบ
โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงล่ะ
หายหายหายไปอยู่ไหน
อ่ะลูกผู้ชายนับ3รอบสุดท้ายคราวนี้ไม่ได้ก็
ก็ไม่ได้ไง
ปล่อยมันไปให้มันเป็นของในตำนานต่อไป
ตำนาน
ให้เป็นตำนานอยู่อย่างนั้นเนี่ยผมเห็นท่าที่เขาจับแบบนี้จริงๆนะเขาใส่นิ้วใช่ไหมแล้วก็เอานิ้วโป้งจับไปอย่างเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าตอนปล่อยอ่ะเขาไป
หรือว่าตัวเองต้องนั่งยองหรือเปล่า
คว่ำมือยังไงเหมือนกัน
นั่งยอง
นั่งยองเนี่ยเหรอ
อ่ะเอออ่ะลองดู
อ้าวเหมือนหมุนเลยนั่งยองละ
โยนมาสิโยนเบาๆนะ
อ๋อ อ่ะโอเค
อ่ะ
1 2 3
เฮ้
เฮ้ย
ย
โว้อ้าว
เห็นไหม
เกี่ยวเหรอเพราะนั่งเนี่ยนะ เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ต้องเอาใหม่อีกรอบต้องเอาใหม่อีกรอบโอเคพอไหมพ
อืม
อนะ
อุ้ย
ว้าว
<laughs> คือเด้งเด้งกลับเฉาะหัว
เล่นอย่างนี้ก็พอได้นี่อยากเล่นสนุกจังเลย ให้แค่นี้ก็พอครับผมไม่โลภมากเอาแค่นี้พอ happy ครับ <laughs> เฮ้สนุกจังเลย ชิ้นต่อไปครับเพลงมา นึกออกไหมครับว่าเป็นอะไรครับแน่นอนครับนี่กับ Squid Game นั่นเองครับซึ่งมองตรงนี้เดาได้ไหมว่าเป็นอะไร นกหวีดพวงกุญแจนะครับเป็นพวงกุญแจนะนี่พวงกุญแจก็มีนกหวีดเป่าได้แล้วก็เฮ้ยมีเปิดอะไรเนี่ยอ๋อเปิดไฟได้ด้วย เอาไหนอะ อ้าว นี่ อ๋อแต่มันต้องกดไว้เหมือนไม่ค่อยดีนี่ถ้ามือกดไว้ไฟจะติดเห็นไหม <laughs> ถ้าปล่อยปุ๊บดับเลยอ้าวเฮ้ยจริงๆมันต้องแบบเปิดแล้วก็ติดเลยดิใช่ไหม อย่างนี้โอ้ มีไฟแล้วก็เป่าได้เดี๋ยวลองเป่าดูนะว่าเป็นยังไงครับ โอ้ โหเสียงดังแล้วผมอยู่ในห้องมาดูโอ้โหหูวิ่งเลย <laughs> เฮ้ยตัวแค่นี้เสียงดังมากครับแค่นี้เลยครับอันนี้ไม่มีอะไรเป็นพวงกุญแจเป็นไฟแล้วก็เป็น <laughs> นกหวีดนะครับ อ่ะลองปิดไฟมืดดูดีกว่านะว่ามันไฟเฟี้ยวแค่ไหนสว่างแค่ไหนนะครับมีแสงนิดหน่อยจากหน้าต่างนะครับลองดูสิ นี่ เฮ้ยได้อยู่นะกลางคืนก็มองสวยดีเป็นไฟระดับสีครับน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงนะพอได้พอได้พอได้ก็ถือว่าผ่านนะเพราะอย่าลืมมันแค่10 บาทนะครับเป็น3ใน1นะทั้งพวงกุญแจเป็นไฟสีสันสวยงามแล้วก็เป็นนกหวีดด้วย10 บาทเท่านั้นนี่สุดยอดชิ้นนี้ผ่าน3ผ่านเลยครับ คุ้มค่ะ ต่อไปชิ้นที่4ครับนี่มาเป็นเซตครับดูจี้ แบบเลโก้อ่ะเป็นตัวแบบเลโก้แต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อเลโก้นะยี่ห้อโบโก้ครับเป็นโอโอเหมือนกันเลโก้โบโก้ไม่เป็นไรคล้ายๆกันนะครับก็ อันนี้น่าจะเป็นของเซลล์เขานะครับนี่ตรงนี้ป้ายราคาก็ติดอยู่นี่20 บาทนะครับตัวนี้35 บาทตัวนี้20 บาทเท่ากันนะเข้ามาเซลล์เหลือ10 บาททั้งหมดเลยนะครับผมก็เลยจัดมาซึ่งถ้าเป็นปกติตามร้าน10 บาทก็คงไม่น่าจะมีนะครับมั้งนะไม่แน่ใจเหมือนกันหรือทุกร้านเหมือนกันหมดตอนนี้เขาเลิกแล้วหรือไม่รู้เหมือนกันนะครับ <coughs> รู้แต่เนี่ยชิ้นละ10 บาท10 บาท10 บาท30 บาทนะครับอ่ะมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ได้เชื่อนะแบบดูดิแบบมีแพ็กเกจอะไรมาสวยงามมากเลยครับออกมามันต้องเป็นตัวแบบเลโก้ใช่ไหม มาดูกัน ว่าโอ้ยังไม่ได้ต่อเลยครับนะแกะหมดให้หมดก่อนแล้วกันนะ ก็รูปก็คงจะเป็นตามหน้ากล่องอันนี้ก็คงไม่ผิดเพี้ยนหรอกนะ หน้ากล่องปึ๊บอันนี้เป็นเวนอม ดูจิ นี่แจ๋วครับตรงนี้เราแกะมาดูกันสักตัวก่อนละกันนะครับเป็นตัวนี้ละกันนี่หมูม่วงเปรี้ยวดีนี่ ดูของเขาหน่อยนะเฮ้ยก็โอเคนะก็แบบมาตรฐานเห็นนะ ได้ ไหนหมวกไหนหัวไหนอะไรนี้ประมาณนี้การต่อกันอะไรเดี๋ยวลองดูนะลองต่อแขนดูกึ๊บเฮ้ยโอเคผ่านเลยอ่ะ ไหน กึ๊บ ได้ โอเคครับถือว่าได้ตามมาตรฐานด้วยนี่ต่อได้เห็นไหมสวยงามโอเคเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเวลาต่อทั้ง3ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับ และเสร็จเรียบร้อยครับ3ทหารเสือของเราครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวอะครับดูดิเนี่ย เท่อะแล้ว10 บาททุกตัวไม่น่าเชื่อว่า10 บาทจะได้แบบเลโก้ที่เป็นตัวละครอย่างนี้นะครับอย่างเท่ครับโอ้โหใครที่เป็นนักสะสมผมว่าห้ามพลาดเลยนะครับตรงนี้นะโอ้โห เนี่ยซึ่งเหมือนอย่างไอตัวกลางเนี่ยสไปเดอร์แมนนะครับเนี่ยซึ่งเหมือนอย่างตัวกลางแบบครึ่งสไปเดอร์แมนครึ่งเวนอมเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวอีกที่ข้างกล่องเขานี่นะครับนี่ตรงนี้นะ นี่ มีเพียบเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมได้มาเป็นตัวนี้ครึ่งครึ่งนะครับตัวอื่นก็มีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพวกนี้ครับใครที่ชอบสะสมจัดไปเลยครับ10 บาทสุดติ่งครับ มันไม่ได้มีอะไรมากเลโก้มันก็เล่นแบบแค่นี้แหละมันเอาไว้แบบต่อต่อต่อเสร็จก็ตั้งโชว์นะครับหรือว่าถ้าแบบเด็กๆเล่นก็ไม่ได้ซีเรียสก็อาจจะสับผมกันสับอาวุธกันได้ไม่มีปัญหาครับตรงนั้นฟรีแล้วแต่เรานะครับซึ่งอันนี้มันมีแขนเหลือมาอันนึงไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันไม่รู้ว่าของตัวไหนไม่ทันได้ดูนะครับทุกตัวมีมือครบแล้วมีมือหลุดมาอันนึง <laughs> สงสัยของแถมเผื่อหายมั้งนะครับโอเคนะอันนี้10 บาทหมดผมคิดว่าคุ้มนะไม่เคยคิดว่าจะได้ซื้อของพวกนี้ในราคา10 บาทนะครับเยี่ยมโอเคปะงั้นเราไปดูชิ้นสุดท้ายดีกว่านะครับสุดยอดพวกนายแจ๋วมาก3ทหารเสือฮู้ไป ในชิ้นสุดท้ายนี่ครับแป้งมาแบบเป็นแพ็คเลยครับซึ่งผมเดานะก็เหมือนเดิมเขาน่าจะโละมาแน่เลยนะครับเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ10 บาท 10 บาท3ตัวนี่หารกันตกตัวละ3บาท33สตางค์เท่านั้นนะครับนี่ครับแกะออกมามี3อย่างอย่างนี้ครับมีคิตตี้เป็นอะไรยังลบบอยังลบคิตตี้ครับโอ้ตัวนี้จริงๆก็10 บาทแล้วเข้ามาเซลล์แน่นอนครับอย่างนี้ ได้คิตตี้ได้ไข่สุ่มหรือเปล่ามีอะไรข้างในมาดูกันครับ1 2 3ฮึบปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ไข่เปล่าเพื่ออ๋อเพื่อใส่คิตตี้เหรอ <laughs> ยางลบคิตตี้ครับ เลอะหน่อยหน้าดำๆยางลบคิตตี้น่าจะแบบถอดต่อได้ไหม ชุดอ๋อถอดไม่ได้นึกว่าแบบถอดใส่ได้อะไรอย่างงี้อ่ะปึ๊บ ปั๊บ นี่ <laughs> อ่ะอยู่นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วดูนี่อ๋ออุปกรณ์มายากลวิอันนี้ชอบ เฮ้ยโอ้โหเทียบมาแล้วราคา3 บาทเท่านั้นครับนี่เป็นหลอกว่าตะปูที่มืออะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับที่เราใส่นิ้วเข้าไปอย่างนี้กึ๊บนี่ เห็นไหม เราตะปูทิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เป็นของเล่นแบบแกล้งเด็กได้นะครับนี่เห็นไหมมันจะโค้งๆนี้อยู่ให้เราใส่นิ้วเข้าไปได้ครับมันจะเป็นภาพหลอกกันนะครับ นี่ปึ๊บ นี่ อ๋อ โดนทิ่ม อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาไปเล่นแกล้งแฟนผมหน่อยดีกว่านะดูว่าเป็นยังไงนะครับ เบบี ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเบบี เบบีเขาโดนตะปูทิ่มช่วยด้วยเบบีเบบีไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ย you
เสียเวลาเสียเวลา
เฮ้ย
เสียเวลา
อ้าว
เสียเวลา
เฮ้ยเพื่อนๆเขาไม่เชื่อผมอะครับเพื่อนๆดูดิ มันไม่เหมือนตรงไหนครับเนี่ย หลอกผู้ใหญ่ไม่ได้เอาไว้หลอกเด็กอันนี้ อ่ะนี่ครับของเล่นชิ้นสุดท้ายนะครับนี่นะครับเป็น3อย่างอย่างนี้ครับ10 บาทเท่านั้นครับโอ้โหเย้ เรามาไล่ดูกันอีกรอบนะครับของทั้งหมดที่ได้ในวันนี้นะครับเห็นครับ fidget spinner ลูกข่าง ของเล่น 3 in 1 Squid Game นะครับเป็นตัวเลโก้3ตัวนะครับแล้วก็ของ3อย่างนี้ครับมายากลคิตตี้และไข่ครับนี่นะครับของเล่น10 บาททั้งหมดในวันนี้นะครับโว้โห ว้าวบอกเลยนะครับว่าของเล่น10 บาททุกชิ้นในวันเนี้ยคุ้มครับคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับถึงแม้ว่าลูกข่างเนี่ยจะเล่นไม่ได้ก็ตามนะครับแต่มันก็ <laughs> คือก็อย่างไรก็เป็นลูกข่างแหละแค่ผมไม่เป็นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมไม่เป็นเพื่อนเดาครับว่าผมชอบชิ้นไหนมากที่สุดครับถ้าเมื่อติดตามผมมาแต่แรกจะรู้นะครับว่าผมชอบอะไรเป็นพิเศษครับซึ่งเขียนเลยเขียนเลยเขียนมาเขียนมาให้เวลาเขียน3 นาที1 2 3เสร็จแล้วนะสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในวันนี้ครับคือนี่ครับ fidget spinner นี่นะครับเอาตัวแบบธรรมดาพื้นฐานเลยครับผมชอบมากเลยนะครับนี่ไงเฟี้ยวป่ะ10 บาทก็เล่น spinner ได้ครับเมื่อก่อน100นะครับอย่างถูกก็แบบ80อ่ะนี่ตอนนี้เหลือ10 บาทครับบ้าไปแล้วเอาโชว์ trick หน่อยสุดท้ายแล้วข้องใจนี่ทำไมพอไม่เล่นนานแล้วทำไม่ได้ครับอ่ะ ฮึบเฮ้ยเกือบจะได้เชียวเอาไหม ไอ้เย่เป็นไงล่ะระดับเทพกลับด้วย อึ๊บ กลับมาแล้วครับเพื่อนซี้ตัวแสบคนเดิมกลับมาแล้วครับโอ้โห วู้ฮู้ นี่แหละของโปรดของผมนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับทุกชิ้น10 บาทจริงๆครับอยากเล่นชิ้นไหนเอาเหรียญ10 1เหรียญไปแลกมาได้เลยครับว้าก็ให้วิดีโอนี้เป็นวิดีโอประกอบการตัดสินใจซื้อของเพื่อนแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนไปอยู่ตรงหน้าร้าน10 บาทแล้วตึ้มจะซื้ออะไรดีอ้อเคยดูพี่ซีรีวิวอันนี้ใช้ได้ดีนี่เอ้าซื้ออย่างนี้นะครับไปลองเล่นกันดูนะครับหรือว่าเพื่อนๆเคยเจอของเล่น10 บาทอะไรที่มันเฟี้ยวเรียกจะบอกต่อคอมเมนต์บอกเพื่อนๆคนอื่นต่อได้นะครับเพื่อนๆคนอื่นจะได้ไปหาซื้อกันบ้างไงใช่ไหม มีอะไรแล้วก็แบ่งๆปันกันนะครับและยังไม่หมดแค่นี้ครับบอกเลยครับว่ามีเพียบครับของเล่นราคา10 บาทนะครับอันนี้แค่ EP ที่4เท่านั้นครับมีอีก5 6 7 8 9 10 EP แน่นอนครับผมชอบครับหาเล่นแบบนี้เพราะว่าผมก็เข้าถึงด้วยครับราคาไม่แพงไง ราคาแพงมากแล้วแบบโอ้โหซื้อแต่ละทีนี่กระเป๋าตังค์ฟรีไปอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็สบายๆครับ10 บาท10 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 บาทนะแต่ทำไปเล่นไปผมเข้าร้าน10 บาททีหนึ่ง200 300นะครับหยิบอะไรก็รู้เต็มไปหมดเลยใช้ไม่ใช้ไม่รู้เห็นแล้วอยากซื้อซื้อมาก่อน <laughs> อ่ะอะไรครับโอเคถึงการที่เพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับรอดูว่าอะไรต่ออีกครับของเล่น10 บาทครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปเล่น spinner ให้หนำใจดีกว่า ปิดท้ายครับนะครับสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยบุ๊บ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 แป๊กส่งท้าย <laughs> วู้